ออกแล้วออกแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงต่ำแล้วลงต่ำแล้ว
หายใจบ่
ลงต่ำแล้วเพื่อนๆลุ้นลุ้นกดไลค์กดแชร์นะ ลงต่ำแล้วนะ
คุณหมอ
คุณหมอมาดูด้วยนะครับ
เกี่ยวไหม
เออลงต่ำแล้ว นี่ครับครั้งแรกในชีวิตนะเพื่อนๆนะครั้งแรกในชีวิตนะ ครั้งแรกในชีวิตนะครั้งแรกในชีวิตนะ ลุ้นลุ้นลุ้น นะดูตรงค้อยต่ำมากเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยยกขาแล้วยกขาแล้ว โอ้ย นี่ครับ เบ่งแล้วเบ่งแล้วนะครับมาเพื่อนๆลุ้นเอานะกดไลค์กดแชร์นะครับ นาทีนี้นะครับเป็นนาที ที่สำคัญมากเลยนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็น นะ ดูท่าน้องเบ่งแล้วนะครับ เบ่งแล้วเบ่งแล้วนะครับ นะ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ น้องที่จะคลอดแล้วนะ นะครับ นะ ลุ้นลุ้นนะครับ ผมบอกเลยว่าลุ้นทุกนาทีนะครับ นะเพราะว่าวันนี้มีคุณหมอมาด้วยนะ คุณหมอมาด้วยนะครับ เพราะว่า โอกาสจะคลอดสูงมากนะครับ นะ พ่อควานก็เตรียมเสื่อมาแล้วเพื่อนๆนะครับ พ่อควานเตรียมเสื่อเตรียมคลอดแล้วนะครับ นะพ่อนางเบ่งเบ่ง นะกดไลค์กดแชร์นะเพื่อนนะกดไลค์กดแชร์นะครับ ช้างคลอดนะครับ ช้างจะคลอดนะน้องปุ๊กกี้ นะครับนะพ่อควานเตรียมเสื่อแล้วเห็นไหมอ่ะนะครับ เตรียมแล้วนะ น้ำค่ำน้ำอะไรก็ ตอนนี้คุณหมอเขามาอยู่ด้วยนะครับคุณหมอช้างนะครับถ้าคุณหมอช้างมาอยู่ด้วยเนี่ย สถานการณ์แบบเนี้ยนะครับโอกาสที่จะคลอดนะสูงมากเลยนะครับ แล้วตอนนี้สัญญาณเราชัดแจ๋วพวกเราเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ เป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้นะ ครับเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้นะที่เขา จะคลอดลูกนะครับนะถ้าเป็นกำลังใจให้นะ โอ้ไม่เป็นไรพ่อผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า <laughs> ได้ไม่เกะกะเขาพ่อ ขอบพระคุณมากครับนะ พ่อควานก็ให้เราไปใกล้ๆนะก็น่ารักมากนะครับ ถึงได้บอกว่า พี่น้องชาวช้างสุรินทร์นี่ นะครับ เขาเป็นกันเองเขาเป็น เจ้าบ้านที่ดีนะครับ เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมากันนะ นะครับแต่เราขออยู่ตรงนี้เพราะว่าไม่เกะกะพ่อๆเขานะครับ เพราะว่าการช้างตกลูก เดี๋ยวพ่อควานเขาจะไปช่วยเอานำลูกช้างออกมา เพื่อกันไม่ให้ แม่ ช้างได้เหยียบลูกนะครับ ด้วยความ อนุเคราะห์จากพ่อควานก็อยากให้เราเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ แต่เรา ก็ขออยู่ เพื่อไม่ให้เกะกะพ่อควานแม่ควานนะครับ เวลาทำงานนะครับ ก็เป็นความน่ารักมากเลย เพิ่งมาก็โชคดีเลยได้ลุ้นแม่ปุกกี้จ้าสวัสดีจ้า พี่หนูสวัสดีจ้า นะครับ พี่หนู นั่นเบ่งแล้วเบ่งแล้วเบ่งแล้ว
ดีแล้วเนี่ย
นะขอให้เพื่อนๆอายุมั่นขวัญยืนนะอย่าเจ็บอย่าจนเรามี ความโชคดีที่มาดู พังปุกกี้จะคลอดนะครับ เขาจะชุลมุนกันใช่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 นะครับ คือพ่อควานเขาอยากให้เราได้เก็บภาพ ชัดๆสวยๆไงครับ แต่ว่า นะครับ เราก็โอ้แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับ ที่พ่อควานเขาให้มาถ่ายกันนี่ เราก็ดีใจแล้วนะครับ ที่ได้มาถ่ายทำการคลอดของช้างนะครับ แล้วก็พ่อแม่ที่นี่เขาน่ารักอยู่แล้วนะ ก็มาสนับสนุนกันทุกช่องนะครับ ช่องช้างเนี่ยที่หมู่บ้านสุรินทร์มาสนับสนุนได้ทุกช่องนะครับ ช่วยกันซื้อสนับสนุนซื้อผลหมากรากไม้นะช่วยพ่อควานแม่ควานเขาเลี้ยงช้างนะครับ ช้างแต่ละเชือกกว่าจะ ผ่านไปแต่ละวันนี่เขากินเยอะนะครับ เขากินเยอะมากนะ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันนะเราก็